สวัสดีครับวันนี้ พามาทดสอบนะครับ Amplifier Pioneer นะครับรุ่น DC J310D นะครับรุ่นนี้เป็น Made in Japan นะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นสภาพยังสวยอยู่มากเลยนะครับ ด้านหน้าจะเหมือนเป็น4ชั้นนะครับแต่เขาจะแยกเป็น2ชิ้นนะครับชิ้นละ2ชั้นนะครับ เวลาเสียบไฟนะครับเสียบไฟแยกชิ้นนะครับก็คือจะต้องเสียบไฟ2สายด้วยกันนะครับ นี่ชุดหนึ่งนี่ชุดหนึ่งนะครับ เครื่องนี้นะครับไฟ220 โวลต์พร้อมใช้งานเลยนะครับการใช้งานเป็น AUX นะครับต่อ แหล่งสัญญาณเสียงภายนอกได้2ชุดเลยนะครับผ่านทางช่อง VCR1 และ VCR2 นะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมต่อกับเครื่องรับสัญญาณบลูทูธไว้นะครับ ก็ยังเหลืออีกช่องหนึ่งต่อเครื่องเล่น CD ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใช้งานเป็นวิทยุ FM นะครับ รับ ชัดติดสเตอริโอนะครับจะเห็นไว้ตรงนี้ ติดสเตอริโอนะครับแต่วิทยุ FM เนี่ยคลื่นเขาจะขึ้นทีละหนึ่งอะครับ พูดผิดทีละจุดห้า ทีละหนึ่งถูกแล้ว <laughs> อย่างเช่น 101.6 101.7 101.8 อย่างเงี้ยครับผม แต่ก็รับ เพียงพอในการใช้งานนะครับผมลองทดลองดูมันก็ยังชัดติดสเตอริโอเลยนะครับผม ปุ่ม D Volume D นะครับปรับแต่งเสียงได้หลากหลายแล้วก็เครื่องใหญ่มากเลยนะครับ ลองวัดดูนะครับ2คืบ3คืบประมาณนี้เลยครับเครื่องใหญ่ เดี๋ยวลองใช้งาน FM ดูก่อนนะครับผม ตรงนี้ครับกดปุ่มฟังก์ชันนะครับจะเลือก
3 ทุ่มนะ
อันนี้คือวิทยุ
หรือว่าก่อน 21 นาฬิกานะครับท่านผู้ฟังครับเพื่อให้ตับนั้นขับพิษได้ดีเยี่ยมเพราะว่าในนาฬิกาชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง
นี่คือวิทยุ มันก็จะขึ้นทีละ1
ตับนั้น
101.6 101.7 อย่างเงี้ยนะครับ
ลึกเนี่ยนะฮะเราหลับลึกๆเนี่ยตับเริ่ม
รับชัดติดสเตอริโอสีแดงๆนี้นะครับ
คายพิษออกมาแล้วที่มันสะสมมาทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยนะมันเริ่มคายพิษออกมานะฮะ
ก็ความชัดก็จะขึ้นอยู่กับ พื้นที่ด้วยนะครับผมอันนี้ทดสอบให้เห็นคร่าวๆว่ามันใช้งานได้นะครับ
5 ทุ่มถึงตี 3จากนั้นตอนเช้านะฮะพิษเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอุจจาระ
ต่อไปเดี๋ยวจะลองใช้งานต่อ AUX ดูนะครับเราก็มากดปุ่มฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับผมต่อสายไว้ที่ ช่อง VCR1 นะครับผม ลืมบอกไปนะครับเวลาใช้งานเนี่ยชั้น CD มันใช้ไม่ได้นะครับเข้าใจว่ากลไกมันข้างในมันคงจะมีปัญหา ตัวนี้ผมไม่ได้เปิดไว้นะครับคือถ้าเรากดเปิด ตัวบนนี้ตัวเดียวก็สามารถใช้งานได้แล้วฮะ คือเป็นแอมกับเป็นวิทยุ นะครับ ตัวนี้เขาจะมีปุ่มเปิดต่างหาก ก็จะมีเสียงกลไก CD ทำงานอยู่นะครับเข้าใจว่าอะไรมันอาจจะหลุดอยู่ข้างในนะครับ ถาดมันถึงไม่ออกมานะครับก็จะมีเสียงกลไกทำงานแต่จริงๆถ้าเรามันใช้งานไม่ได้เราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับก็ปิดไป เปิดแต่ตัวบนตัวเดียวนะครับ ที่มาทดสอบการใช้งาน AUX นะครับต่อผมเชื่อมบลูทูธไว้แล้ว เดี๋ยวลองฟังเพลงดูเลย การปรับแต่งเสียงนะครับ
โอมปู่เจ้าเขา
สามารถกดได้เลยนะครับนี่เลือกปรับแต่งเสียงได้เลย อิสระนะครับ
แต่เพราะบุญหนัก โสภา
นี่เป็นต้นนะครับก็สามารถฟังได้
เธอชื่อว่า
จากนั้นอันนี้ก็จะมีระบบที่เรียกว่าเป็น Dolby Surround ด้วยนะครับ
งามรูปงามใจงาม
Dolby Surround เรากดปุ่มนี้นะครับ
สูง
จะเปิดจากนั้นเลือกระดับ ได้ด้วยนะครับ0 1 2 4
ตะลึงจัง
2 ติดลบไงก็ได้ครับปรับแต่งเสียงได้เยอะครับ จากนั้นมีโหมด fill สำเร็จรูปอย่างเช่น Movie Disco นะครับ Hall ยังไม่หมดนะครับระบบปรับ EQ เขาก็ยังมีระบบที่เรียกว่าเป็น GEQ Mode นะครับกดปุ่มนี้ครับก็จะมีพวก Heavy Clear Vocal นะครับ Hip Hop อะไรต่างๆจนสุดท้ายมันจะมา ให้ปรับเองนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ
ชายหญิงและชายนิยม บุญแม่สร้างสม
เราก็มาปรับเองได้
ให้คนบูชา
เหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังมีปุ่ม Surround อีกนะครับตรงนี้
เมตตามหานิยม
นี่ Surround
ชอบชาย
มันจะมีคำว่า wide คือเสียงมันจะกว้าง 1 2 3 แล้วก็ปิด อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานเฉยๆนะครับ
พอพึ่งบุญญา หนุ่มสาวยามความรักโรยลา บนบานได้ดัง จินตนา แม่
เสียงเบสนุ่มมากครับและกลางแหลมนี่ชัดใสดีมากครับรุ่นนี้นะฮะ ผมทดสอบกับลำโพงนะครับโซนี่
นี้
W55 ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง 5 ทางครับ จะ ให้เสียงออกมาได้ชัดเจนดีมากๆเลยครับเวลามาทดสอบนะครับ เสียงคู่สลาวก็ออกปกตินะครับ ผมต่อกับตัวนี้ไว้นะครับ เสียงออกปกติเลยครับผม ก็ขอคลิปนี้ทำทดสอบ การใช้งานคร่าวๆไว้อย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม